สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าวที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณหมู่สาม ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ถนนสายหนองปรือ เขาชี หลังได้รับร้องเรียนจากชาวบ้าน ว่าได้มีขยะจำนวนมาก กองอยู่บริเวณข้างทางเป็นเวลานานหลายเดือน และเวลาฝนตกก็มีกลิ่นเน่าเหม็นลอยออกมา นางแฉล้มช่วงชิง ชาวบ้านได้เล่าว่า ขยะจำนวนมากได้ถูกกองอยู่บริเวณข้างทาง เป็นเวลานานหลายเดือนแล้ว เวลาฝนตกก็มีกลิ่นเหม็นเน่า ซึ่งได้เคยสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข เทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์หลายครั้งแล้ว แต่กลับได้รับคำตอบว่าเป็นขยะอุตสาหกรรม ซึ่งร้านที่รับซื้อของเก่าที่อยู่บริเวณนั้น ได้ซื้อมาจากโรงงานเพื่อมากำจัดอีกครั้ง แต่ชาวบ้านสงสัยว่าทำไมจึงมากองไว้บริเวณข้างทาง ที่สำคัญเป็นขยะอุตสาหกรรม ซึ่งชาวบ้านเกรงว่าอาจจะเป็นอันตราย เนื่องจากอยู่ใกล้แหล่งชุมชน ทั้งนี้จึงอยากวอนให้หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยมาตรวจสอบเกี่ยวกับขยะ และแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องขยะอุตสาหกรรม ที่หวั่นเกิดอันตรายต่อคนในชุมชน และปัญหาขยะส่งกลิ่นเน่าเหม็นด้วย
คนคนหนึ่ง แล้วก็คือแบบลูกลูกบ้านแล้วก็ชาวบ้านเขาไปร้องเรียน ก็เลยโทรไปถามทางเทศบาล ว่าขยะตรงนี้มันเป็นยังไง แล้วเขาก็ได้รับคำตอบจากเทศบาลมาว่ามันเป็นขยะที่ออกมาจากโรงงาน ก็จะต้องให้ทางอุตสาหกรรม เป็นเป็นขยะของอุตสาหกรรม แล้วก็ต้องให้รถเอกชนมาขนไม่ใช่รถของเทศบาล เท่าที่รู้มาที่ถามสอบถามจากเทศบาลมา
แล้วเวลาฝนตกมีกลิ่นไหม
เหม็นมาก เหม็นแบบเน่าๆอ่ะ
<laughs>